สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ TbomCH นะครับรีบเกม Free Fire นี่ Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับก็มีเหมือนกันนะครับหลายๆคนก็มาถามนะครับว่าพี่บอมชุดฟรีที่เขารับกันเนี่ยมันรับยังไงนะครับแล้วหายังไงนะครับก็จะมาบอกนะครับคลิปนี้เนาะสอนรับชุดฟรีนะครับ4ชุดเลยนะทุกคนนะครับ เข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนนะว่ามันจะเป็นในรูปแบบไหนนะครับนะครับ มาเลยนะครับมันจะอยู่ที่อื่นๆเนาะแล้วก็จะอยู่ที่กล่องของเรานะครับซึ่งจะเป็นกล่องคล้ายๆแบบแพ็คชุดนะครับ นี่กล่องคล้ายๆแบบนี้เลยนะครับเป็นแพ็คชุดแบบนี้เลยนะครับที่เรามีอยู่เนาะจะเป็นกล่อง5ปีนะครับซึ่งตรงนี้เลยนะครับมันจะมี4ชุดเลยนะที่เราแบบว่าไม่มีนะครับเนี่ย1 2 3 4เนี่ยครบชุดเลยนะครับเป็นชุดนี้นะครับชุดนี้นะครับแล้วก็ชุดนี้แล้วก็ชุดนี้นะครับใครอยากได้ชุดไหนนะครับก็เปิดนะครับเราจะได้เลยนะครับ4ชุดนะครับแต่ให้เราเลือกนะว่าเราจะเอาชุดไหนนะครับเช่นพี่บอมเลือกเอาแบบว่าชุดน้องหมูน้อยอะไรอย่างนี้หมูน้อยหมวกแดงนี่บอมก็เลือกปึ้งได้เลยนะครับถามว่าเฮ้ยแล้วกล่องตรงนี้พี่บอม เอามาจากตรงไหนหาจากตรงไหนพี่อะไรประมาณนี้นะครับหลายๆคนไม่รู้นะก็คือจะมาสอนนะครับก็คือเข้ามาตรงหน้าล็อบบี้ก่อนอันดับแรกเนาะแล้วก็เข้ามากดที่เลข5เนี่ย30วันกดเข้ามาเลยปึ้ม ตรงนี้เลยนะกดเข้ามาก่อนนี่ช้าๆนะครับเดี๋ยวทุกคนจะงงนะครับแล้วก็จะมีอะไรวงๆเนี่ยทุกคนเห็นไหมให้ทุกคนกดมาที่ตรงกลางเนี่ยสีทองเนี่ยกดเข้ามาเลยนะครับ กดเข้ามาแล้วนะ กดเข้ามาปุ๊บมันจะมีที่แรกของรางวัลอะไรเยอะแยะใช่ไหมครับมีให้หาโทเค็นเนาะคนไม่ต้องสนใจตรงนี้นะครับสนใจตรงนี้มุมขวาล่างนะครับเห็นไหมกดเข้าไปเลยนะครับไปเลยนี่เห็นไหมก็จะมีของรางวัลในนี้นะครับให้เราเลือกนะครับให้เราเล่นภารกิจในแต่ละวันนะครับเล่นในภารกิจในครบรอบ2ปีเนี่ยเราก็จะได้ละกล่องเห็นไหมกล่องนี้1กล่องแล้วบัตร2ชั่วโมงนะครับตรงนี้ก็ได้เรื่อยๆนะครับเล่น3ปีเนี่ยทุกคนก็มาทำภารกิจ4ปีก็มาทำภารกิจ5ปีก็มาทำภารกิจแล้วก็จะได้ของรางวัลสูงสุดก็คือเนี่ยนะครับประมาณนี้นะครับก็คือโทเค็นนะฮะหลักๆก็เป็นชุดเนาะชุด2ปีนะครับ อันนี้ก็เล่นภารกิจให้ครบ20นาทีเคลื่อนที่ 3,000 เมตรใช้เครื่องกดอัตโนมัติอะไรอย่างเงี้ยครับก็ให้ทำตามนี้นะครับแล้วก็ได้ของรางวัลเลยนะครับหลายคนไม่รู้นะพี่บอมว่านะครับตรงนี้เนาะก็มาทำให้แล้วนะครับนี่เห็นไหม13วันที่20ก็จะมีเป็นแผนที่แคปซูลนะให้เราเล่น27ก็จะเป็น ตัวละครใหม่ให้เรารับเนาะแล้วก็จะเป็น อันนี้ไอวอลฟรีนะครับเนาะ27ก็จะเป็นตัวละครนี่จัสตินบีเบอร์นะครับที่เขาเอ็กกันนะเนาะนะครับตัวนี้ผมก็จะไม่แลกนะเดี๋ยวไว้แลกทีเดียวนะครับสำหรับตรงนี้เนาะนี่นะครับ27แลกชุดโอ้โหแบบชุดฟรีอะครับทุกคน ประมาณนี้นะครับหลายๆคนไม่รู้เนาะก็มาสอนให้นะครับแล้วก็หลายๆคนที่ยังไม่รู้อันอื่นนะครับก็สามารถถามพี่บอมได้นะครับอย่างเช่นเพชรมงเพชรม่วงทำไมพี่บอมมีเยอะจังบอมหามาจากไหนอะไรอย่างนี้นะครับก็ถามได้นะครับก็สอบถามได้อันนี้ซื้อได้จริงไหมซื้อได้จริงนะทุกคนเนี่ยเห็นไหม495ก็ซื้อไปได้5บัตรก็ซื้อไปเลยนะครับบัตรฟรีๆนะครับของฟรีเนาะ450ก็ซื้อได้ไปเลยนะครับบัตรเป็ดชกเป็ดชื่อนะครับ โคตรจะคุ้มนะครับก็สามารถซื้อแล้วก็จับจองเป็นเจ้าของได้นะครับในทุกชุดในทุกราคานะครับอันนี้ว่ามีพันกว่าแล้วเห็นปะจะใช้อีกก็ได้หรือเปล่านะครับพี่บอมก็รอให้มันครบดีกว่าอะไรอย่างนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้แล้วก็มาบอกกันสั้นๆได้ใจความนะครับนี่ประมาณนี้เป็นภารกิจเพชรม่วงเนาะแล้วก็ตรงนี้นะครับใครที่แบบว่าอยากได้ เสื้อยืดหรือว่าแมสนะฮะก็เข้าไปตอบคำถามด้วยนะครับนี่ก็เข้าไปง่ายๆนะทุกคนนี่ก็จะมีนะครับกิจกรรมแฟนพันธุ์แท้ฟรีไฟตอบปัญหาสูงสุดผู้โชคดี50 คนนะครับก็ได้เสื้อได้แมสตามนี้เลยนะครับให้เราเลื่อนลงมาใส่ชื่อใส่นามสกุลใส่ลิงก์ Facebook โปรไฟล์อะไรให้เรียบร้อยนะครับทุกคนก็มาตอบคำถามได้นะครับได้ดีเลยเนาะนะครับง่ายๆเนาะก็ประมาณนี้หลักๆนะครับผมกิจกรรมอื่นๆก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับก็เหลือแค่ Lucky Royale นะครับเต็ดตีการันตีถาวรนะครับเปลี่ยนตรงนี้เนาะก็อย่าลืมมาสุ่มกันด้วยนะครับเป็นท่าทางวิ่งแล้วก็มอเตอร์ไซค์เนาะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น skin ปืนนะครับก็อย่าลืมมาเล่นมาสุ่มกันด้วยนะครับ อัดเลยนะครับเนาะก็ถือว่าโอเคเหมือนกันนะสำหรับตัวดีเนาะก็ถือว่าแรงนะอัตราการยิง1แล้วก็เจาะเกราะ2นะครับแล้วก็จะเป็นตัวที่ระยะ1แล้วก็เจาะเกราะ1นะครับซึ่งเป็นปืนฮิวนะครับพี่โอไม่ค่อยได้เล่นก็เลยไม่ได้สุ่มนะครับทุกคนเนาะก็จะประมาณนี้นะครับประมาณนี้เลยสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับสายฟรีน่าจะชอบเนาะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผิดพลาดอะไรประการไหนก็ขออภัยด้วยนะครับไปก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากๆครับ ประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เห็นไหม tipme.com นะครับเข้ามาได้เลยนะครับกดจึ๊ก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 ปิดไปแล้วก็เติมเกมได้หมดเลยหลักๆก็ Free Fire เนาะ ก็กรอก UID ไปนะครับง่ายๆครับผมนะทุกคนนะครับเนี่ยกรอกไปสมมติอ่ะ แบบนี้นะครับปิดนะครับเราเติมได้เลย10 บาท20 บาท50 บาทจนถึง1,000 บาทนะครับ นะครับโคตรจะสุดนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับประมาณนี้เติมได้หมดเลยว่าจะเป็นบัตร Garena หรือว่าบัตร Wallet หรือว่าบัตรใน เซเว่นอ่ะTrueMoney ก็ได้หรือว่า K Plus แล้วแต่เรานะครับแต่แนะนำให้เติมตรงนี้กับตรงนี้นะครับจะได้โบนัสนะครับผมโอเคนะครับประมาณนี้เนาะอย่าลืมโอเคฮะวันนี้เราอยู่กับเว็บพี่นุกเกอร์นะครับบอกเลยนะครับว่าเว็บนี้นะครับไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะครับเว็บนี้นะครับบอกเลยว่ามีเครดิตทุกวันนะครับหน้าแฟนเพจนะครับเราสามารถคลิกดูด้านล่างใต้มุมขวาได้เลยนะครับคลิกดูตรงนี้เลยนะครับก็คือแจกทุกวันนะครับบอกเลยเนี่ยเห็นไหม10 ชั่วโมงแจก ID เนี่ยนี่นะครับก็มีหัวค้างคาวมีหมวกเอฟอะไรเยอะมากนะครับมีการันตีแน่นอนนะครับบอกเลยดูนะครับมีแจกทุกวัน10 ชั่วโมงเห็นไหมนะครับบอกเลยว่า ของจริงนะครับเพจพี่นุกจริงๆเลยนะครับพี่นุกเกอร์นั่นเองทุกคนเคยรู้จักแน่นอนนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูหน้าเว็บนะครับที่เราจะสุ่มนะครับพี่บอมไปเติมเครดิตมาละพี่บอมเติม point ไปที่100นะครับเขาบอกว่าสุ่มไม่มีเกลือเนี่ยนะครับดีสุดนะครับผมก็จะไปสุ่มกันนะครับชุบนะฮะแล้วก็เข้ามาสุ่มชิ้นเดียวนะครับหรือว่า ID ชิ้นเดียวเนี่ยนะครับให้เราแบบว่าเลือกนะครับพี่บอมจะขอเลือกหมวก F ละกันนะครับแล้วก็จะสุ่มนะครับเห็นไหม นะครับทุกคนนะครับ นะครับก็คือกดสุ่มไปได้เลยนะครับทุกคนเห็นปะมีอยู่ ID เดียวนะครับยังไงก็ได้ทุกคนดู นะครับหมุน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 นะครับเป๊ะ ยินดีด้วยคุณได้ ID หมวก F นะครับทุกคนดูนะครับโอ้โหนะครับบอกเลยว่าสุดจริงๆนะครับเนี่ยนะครับทุกคนถามว่าแล้วได้ยังไงนะครับเราก็ไปดูที่แบบว่าสุ่มไม่มีเกลือนะครับอันเดิมเนาะแล้วเราก็เลื่อนอันเดิมเนี่ยนะครับแล้วก็นี่ทุกคนข้างล่างเนี่ยผมขอเซ็นเซอร์นะทุกคนเนี่ยได้จริงๆนะขออนุญาตเข้าให้ดูแล้วกันนะครับตามพี่บอมมาเลยโอเคฮะนี่ก็จะเป็น ID หมวก F นะครับเป็นไงครับทุกคนบอกแล้วว่าได้จริงๆนะครับทุกคนลองไปสุ่มดูนะครับแค่100 บาททุกคนก็ได้หมวก F หรือว่า ID หมวก F มาเล่นห้องไฮไลท์แล้วนะครับใครสนใจนะครับลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับไปเลย